เปลวแดดสีเลือดสาดกระทบหลังคากระเบื้องแตกหักของวัดร้างกลางหุบเขา กลิ่นคาวสนิมจากเลือดแห้งเคล้ากับกลิ่นดินเปียกหลังฝน เสียงแมลงกลางคืนเริ่มร้องทั้งที่ยังไม่พลบค่ำ ข้างบันไดหินรอยเท้าหนักจมลึกในโคลน ใบไม้แดงฉานร่วงกราวเหมือนเพิ่งผ่านการต่อสู้ อินทรายืนนิ่งอยู่ใต้เศษรูปปั้นเทพที่หล่นลง แขนของเทพขาดหัวกลิ้งไปอยู่ริมสนามดำปีที่ไม่สะท้อนเงา แสงฟ้าแลบฉีกเมฆด้านหลังเขา เสียงฟ้าร้องคล้ายเสียงคำรามจากอะไรที่ไม่ใช่มนุษย์ อินทรารู้สึกถึงบางสิ่งในอก ไม่ใช่หัวใจเต้นแรงแต่เป็นความเย็นที่ไหลย้อนเข้าเส้นเลือด เหมือนมีเงาเลื้อยใต้ผิว เขาก้มมองมือตนเอง เลือดของเขากลายเป็นสีดำ ทันใดนั้นพื้นดินสั่น เหมือนหัวใจของโลกเต้นผิดจังหวะ เสียงดังครืนใต้เท้า รูปสลักที่พังไปเมื่อหลายศตวรรษ เริ่มเคลื่อนไหว รอยร้าวบนหินเรืองแสงสีม่วงคล้ำ จากด้านหลังเสียงลมหายใจหนักกระทบต้นคอ กลิ่นเหม็นไหม้และเนื้อสุกแทรกผ่านลมหายใจนั้น อินทราหันช้า หาหะ ข้างหลังเขาคือร่างสูงชะลูดผิวแตกระแหงเหมือนเถ้าถ่าน ตาแดงก่ำสองข้างเหมือนไฟในเตาเผาโบราณ ไม่มีเสียงใดหลุดจากลำคอสิ่งนั้นแต่เขาได้ยิน เสียงในหัวของเขาเอง เจ้าคือหนึ่งเดียวที่เหลือ แผ่นฟ้าฉีกออก แสงสว่างทะลุเมฆราวกับประตูเปิดออกจากอีกโลก แต่แสงนั้นไม่อบอุ่น มันเย็น เย็นจนกระดูกแทบแตกสลาย ฝูงอีกาดำทะยานจากต้นไม้ที่แห้งตาย บินวนเป็นวงกลมเหนือวัด ร้องเสียงต่ำเหมือนบทสวดของคนตาย อินซาก้าวถอยแต่พื้นข้างหลังหายไป เขาตกลงในหลุมที่ไม่มีก้น ไม่มีแสง ไม่มีเสียง มีเพียงเสียงหัวเราะของเด็กคนหนึ่ง เสียงนั้น คือเสียงของเขาเองตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เสียงหัวเราะสะท้อนก้อง กลายเป็นเสียงกรีดร้อง แหลมสูง แต่กระจายเหมือนกระจกถูกทุบ อินทราตกผ่านภาพอดีต ภาพแม่ที่ยิ้มให้ ภาพหมู่บ้านถูกเผา ภาพเขาเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางศพ มือของเขา ถือดาบที่เปื้อนเลือด แต่เขาจำไม่ได้ว่าเคยฆ่าใคร พื้นดินโผล่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน ร่างของเขากระแทกลงพื้นแข็ง แต่ไม่มีความเจ็บปวด เพียงความว่างเปล่า เขายืนขึ้น รอบตัวคือทุ่งกว้างที่ถูกเผาจนดำ ต้นไม้ไร้ใบฟ้าสีเทา ไม่มีเสียงไม่มีลม เหมือนโลกหยุดหายใจ จากไกลสุดสายตา มีร่างหนึ่งเดินเข้ามา ร่างนั้นเหมือนเขา แต่ไม่มีเงา ไม่มีดวงตา ร่างนั้นชี้มาที่อกของอินทรา ตรงตำแหน่งหัวใจ ทันใดนั้น ไฟสีดำปะทุจากอกของเขา ความเจ็บปวดแล่นผ่านเส้นประสาททุกเส้น เสียงหัวใจเต้นกลายเป็นเสียงกลองรบ แต่ไม่ใช่ของเขา ของบางสิ่งในตัวเขา อินทราทรุดลงมือจิกพื้นดิน รอยร้าวแผ่กระจายใต้ฝ่ามือ ลึกลงไปมีดวงตานับพันลืมขึ้นมาจากดิน จ้องมองเขา เสียงกระซิบ ดังจากใต้พื้นโลก บุตรของเราตื่นขึ้นแล้ว เงาดำค่อยๆปรากฏด้านหลังเขา สูงใหญ่ มีปีกหลายคู่ มีเขา และไม่มีใบหน้า อินทรารู้ว่า สิ่งนั้น คือพ่อของเขา เสียงกระซิบทวีความดัง กลายเป็นเสียงคำราม แผ่นดินสั่นสะเทือน ขุนเขาไกลโพ้นถล่มลงราวกับโค้งฟ้าถูกฉีก อินทราลุกขึ้น ร่างเขาเปื้อนเถ้าถ่าน แขนซ้ายเริ่มกลายเป็นเงา นิ้วมือยืดยาวเหมือนกรงเล็บ เขามองเห็นอดีตผ่านเงาที่ไหลออกจากตัว เห็นเด็กนับร้อยถูกสังเวย เห็นพิธีกรรมกลางเพลิง เห็นเขาเป็นทารกถูกยกขึ้นสู่ท้องฟ้าสีเลือด มอบให้แก่สิ่งที่ไม่มีชื่อ เสียงจากพ่อของเขา ดังขึ้นในใจ เลือดของเจ้าคือกุญแจ ร่างของเจ้าคือประตู เปิดมันเถิด ปลดปล่อยข้า อินทรากัดฟัน หัวใจเต้นถี่ แต่ยังไม่ยอมแพ้ แม้เงาจะกลืนแขนทั้งข้าง แม้ดวงตาจะเริ่มมืดบอด เขายังยืนอยู่ จากมุมตา แสงเล็กๆปรากฏขึ้น หิ่งห้อยสีทอง บินวนรอบเขา แล้วลอยไปข้างหน้า เสียงดังแทรก คลื่นวิทยุปนเสียงหัวเราะ จากใครบางคน ไม่ใช่คนตาย แต่เป็นคนที่มองดูอยู่ อยู่ไกล แต่เห็นทุกอย่าง เจ้าทำให้พวกข้าสนุกมาก เสียงพูดเป็นภาษาต่างประเทศ แปลก ไม่เป็นจังหวะ เหมือนแปลผ่านเครื่องแปลผิดๆพวกข้ารู้ว่าเจ้ายังมีอีกมากต้องตาหา เสียงเงียบ แล้วเครื่องก็ระเบิดเบาๆสะเก็ดพุ่งเฉียดหน้าเขา เลือดไหลจากแก้ม เขาไม่สน เขามองไปรอบๆอาคารเก่า ถนนว่างเปล่า แต่ลมพัด แรง เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวเหนือหลังคา เขายืดตัวตรง หยิบปืน ลูบเลือดที่แก้มออก แล้วพูดกับตัวเองเบาๆคืนนี้มันเพิ่งเริ่ม เสียงไซเรนจากที่ไกล หอนผ่านซอกตึก แสงไฟสีน้ำเงินวาบไล้ตามเงา แต่เขาไม่หลบ ไม่เร่ง เดินผ่านร่างนักข่าวที่ยังช็อก ผ่านรอยเลือดบนพื้น กลับเข้าเงามืด ในมือ เขากำชิปเล็กๆที่รอดจากแรงระเบิด ด้านหนึ่งมีรหัส ตัวอักษรลึกลับ คล้ายภาษาจีนแต่บิดเบี้ยว เหมือนคนพยายามลืมแล้วเขียนใหม่ เขาเสียบชิปเข้ากับเครื่องอ่าน ที่เขาซ่อนไว้ในซอกเข็มขัด หน้าจอเรืองแสงเล็กๆปรากฏบนเลนตาขวา ข้อมูลพรั่งพรู แต่ทุกไฟล์ถูกล็อก มีเพียงไฟล์เดียวที่เปิดได้ ภาพถ่ายขาวดำ เก่า ซีด แต่เห็นได้ชัดเจน เด็กชายคนหนึ่ง ยืนอยู่หน้าสถานทูตไทยในกรุงเบอร์ลิน ข้างเขามีชายแก่ ใส่หมวกสักหลาด ยิ้มบางๆเขาจำเด็กในภาพได้ คือเขาเอง เมื่ออายุแปดขวบ มือเขากระชับแน่น คิ้วขมวด หายใจแรงขึ้น เส้นเลือดข้างขมับเต้น ชายแก่ในภาพ คือคนที่เคยบอกเขาว่าโลกนี้ไม่มีความลับ มีแต่เงา ที่รอคนกล้ามองเข้าไป ชื่อของไฟล์คือ ผู้สร้างเงา แสงไฟถนนดับวูบ ทั้งตรอกมืดสนิท อากาศเปลี่ยนไป อึดอัด เหมือนมีคนหลายสิบยืนอยู่รอบตัว แต่ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง สายตามองไม่หยุด ข้างหลัง ข้างบน ใต้ฝาท่อ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ชัด นิ่ง เหมือนพูดอยู่ในหู เจ้าจำข้าได้ไหม หัวใจเขาเต้นวูบ เสียงนั้น เย็นเฉียบ ลึก ขุน ร่างเขาแข็งค้าง นิ้วมือที่จับปืนเริ่มสั่น ไม่ใช่จากความกลัว แต่จากบางอย่างเก่ากว่าความกลัว เสียงฝีเท้า เบา ชัด เข้ามาใกล้จากด้านข้าง เงาไม่หันทันที เพียงหรี่ตา มองเงาสะท้อนจากแอ่งน้ำที่พื้น ร่างชายชรา ยืนในมุมมืด หมวกสักหลาดใบเดิม ชุดสูทเก่า ไร้ฝุ่น ไร้ร่องรอยเวลา เขามองผ่านเงาสะท้อน ใจเขาเหมือนตกลงเหวลึก ท่านยังไม่ตาย เสียงเขาแหบ เต็มไปด้วยแรงอัดแน่น ชายชราเดินออกจากเงา ดวงตาสีเทาเข้ม ไม่มีประกาย แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่คล้ายกับการรู้ทั้งหมด ข้ายังไม่เคยอยู่ในที่ที่เจ้าคิดว่าข้าหายไป เขาพูด นิ่ง แต่แฝงความเศร้า แล้วทำไมคุณถึง คำถามค้างในลำคอ ภาพในความทรงจำแล่นกลับมา ภาพศพชายชราในกองไฟ ภาพนกสีดำบินวน เสียงคนตะโกนว่าทรยศ เขาวิ่ง หนี ชายชราขยับเข้ามาใกล้ มือยื่นออกมา ไม่ใช่เพื่อจับ แต่เพื่อให้เขาดู บนฝ่ามือ มีแผ่นโลหะฝังอยู่ในผิว มีตราเดียวกับในชิป นี่คือจุดเริ่มต้น เขาพูดช้า เจ้าไม่ได้ล่าใครเจ้าถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเหยื่อ เงาหยุดหายใจชั่วครู่ ในหัวเสียงดังวุ่น ความเงียบรอบตัวหนาหนักขึ้น โลกเหมือนชะงัก ชายชราก้าวสุดท้าย ยืนต่อหน้าเขา มองลึกเข้าดวงตา เจ้าเคยถามว่าทำไมพวกเขาเรียกเจ้าว่าเงา เสียงกระซิบใกล้หู เพราะไม่มีแสงไหนที่เจ้าไม่หลบซ่อนอยู่ข้างหลัง คำนั้นกระแทกหัวใจ เหมือนกระจกแตกในอก สะเก็ดแห่งความจริง ทิ่มแทงลึกเกินจะถอน เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ปืนในมืออย่างแน่น แต่ใจเริ่มลังเล ทั้งหมดนี่ เสียงเขาเบา มันคือแผนของคุณ ชายชรายิ้มบาง ไม่ใช่ยิ้มแห่งชัยชนะ แต่เป็นยิ้มของคนที่แบกบาปมาเนิ่นนาน ไม่ใช่แผนของข้า เขาตอบ แต่ข้าเป็นฟันเฟืองและเจ้าก็เป็นอีกตัวหนึ่ง เงากำปืนแน่น เหงื่อเย็นซึมข้างขมับ หัวใจเขาเต้นเร็วขึ้น แต่ลมหายใจยังนิ่ง เหมือนคนยืนบนขอบเหว มองลงไปแล้วพบว่าก้นเหวคืออดีตของตัวเอง แล้วใครคือเจ้าของเกมนี้ เขาถาม เสียงเริ่มแข็ง แววตาเปลี่ยน ไม่ใช่แค่ผู้ตามล่า แต่เป็นคนที่ต้องการคำตอบ ชายชราไม่ตอบ แต่หยิบกล่องเหล็กเล็กๆออกมา เปิดฝาช้าๆ ข้างในคือภาพถ่ายอีกใบ ซีด แต่ชัด ภาพโต๊ะประชุมลับ มีคนเจ็ดคน หน้าถูกเซ็นเซอร์ ยกเว้นหนึ่งเดียว หญิงสาวคนหนึ่ง นั่งอยู่ปลายโต๊ะ ผมสีดำยาว ดวงตาคม เขารู้จักเธอ หรือเคยรู้จัก ภาพนั้นปลุกบางอย่างในใจขึ้นมา กลิ่นลมหายใจเธอ เสียงกระซิบที่หลังหู คำสัญญาที่เคยฟังในความมืด เธอยังมีชีวิตอยู่ ชายชราเงยหน้า สีหน้าเปลี่ยน กลายเป็นเงาเช่นเดียวกับเขา เธอคือผู้เขียนเงา เสียงแหบ และตอนนี้เธอรอเจ้าอยู่ในเมืองที่ไม่มีชื่ออยู่บนแผนที่ เงาไม่พูด เพียงหลับตา ปล่อยลมหายใจช้าๆ มือแตะกระเป๋าเสื้อ ล้วงเอากระสุนลูกหนึ่ง มองมันอยู่พักใหญ่ แล้วเก็บใส่ปืน หมุนลำกล้อง ล็อก และมองตรงไปที่ทางแยกข้างหน้า เงามืดรออยู่ และในนั้น เธอก็รอด้วยเช่นกัน เสียงฝีเท้าดังขึ้นทีละก้าว บนถนนเปียกฝนกลางกรุงเทพที่ไร้ชื่อ แสงไฟนีออนจากป้ายโฆษณาสะท้อนในแอ่งน้ำ เงาเคลื่อนผ่านทีละช่วงตึก แต่ไม่มีเสียงอื่นใดตามมา เหมือนทั้งเมืองหยุดหายใจ เขามาถึงหน้าตึกเก่า ประตูไม้แง้มอยู่ กลิ่นกระดาษเก่า กลิ่นชาอ่อนๆ ยังคงเหมือนเดิม ชั้นบนสุด หญิงสาวนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ผมดำยาวสยาย เธอไม่ได้หันกลับมา แต่พูดขึ้นก่อนที่เขาจะเคาะประตู เจ้ามาช้ากว่าที่ข้าคิด เขาเงียบ เพียงมองแผ่นหลังของเธอ สั่นเล็กน้อยจากลมหายใจ เหมือนเขา คนที่แบกเงามานานเกินไป ทำไมถึงเลือกข้า เสียงเขาต่ำ ไม่ใช่คำกล่าวโทษ แต่เป็นคำถามของคนที่พร้อมยอมรับ เธอหันกลับ แววตาเต็มไปด้วยแสงจันทร์ ไม่ใช่ความเศร้า ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความเข้าใจ เพราะข้าเห็นว่าเจ้าเดินผ่านความมืด โดยไม่ปล่อยให้มันกลืนเจ้า เขาวางปืนลงบนโต๊ะ นั่งลงตรงข้าม มือที่เคยชุ่มเลือด วันนี้ว่างเปล่า เหมือนพร้อมจะวางทุกอย่าง แล้วหลังจากนี้ เขาถาม เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่มีใครในโลกได้เห็นมาเนิ่นนาน เงียบ อบอุ่น และจริง เงาจะยังมีอยู่ แต่เจ้าจะไม่ต้องอยู่ในนั้นคนเดียวอีกต่อไป ข้างนอก ฝนหยุดตก แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่าง อุ่น เหมือนความหวัง ที่หลงเหลืออยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเงา และในที่สุด ชายที่ทุกคนเรียกว่า เงา ก็ได้นั่งอยู่ในที่ที่มีแสง แม้เพียงครู่เดียว แต่มันก็เพียงพอแล้วสำหรับคนที่เดินผ่านค่ำคืนมาตลอดชีวิต